มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่ง
Amazing
คือผมจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมได้ลงพื้นที่ไปถ่ายรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมกับข้าวตอกพระร่วงแน่นอนถือว่าเป็นความเชื่อของชาวจังหวัดสุโขทัย
ครับ อ่าอ่าอ่า อืม ครับ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับแต่ไอ้ก้อนนั้นเนี่ยผมได้จับจริงๆนะคุณ
ไหนซิ เล่ามาเล่ามา
นี่คือไอ้ก้อนที่เขาบอกว่ามันเป็นกระแสอยู่เนี่ยกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยเขาเผยนะครับบอกว่าเมล็ดข้าวประหลาดที่เกาะกันเป็นก้อนกลมๆในหินนะครับนั่นก็คือฟอสซิลฟิวซูลินิดหรือว่าคดข้าวสารนะครับสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่เก่าแก่กว่าไดโนเสาร์อายุครับคุณผู้ชมไม่ใช่ก้อนนี้นะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวมันจะเจออีกก้อนหนึ่ง
ฮะ ครับ อืม อ่าอ่า
อายุเนี่ยเก่าแก่กว่าไดโนเสาร์อายุ300ถึง359ถึง252 ล้านปีเลยนะครับ
อูนิดหน่อย
ตามที่ปรากฏนะครับที่เป็นข่าวกันเนี่ยเมื่อวันที่
ครับ
24 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับมีการเผยแพร่ภาพก้อนหินประหลาดลักษณะคล้ายฟอสซิลเมล็ดข้าวสารจำนวนมากฝังตัวอยู่ในหิน
ครับ
เมื่อนำมาผ่าเจียระไนเนี่ยจะดูคล้ายกับเมล็ดข้าวสุกที่ฝังตัวในหินสีดำเนี่ยก้อนนี้คุณนี่ก้อนนี้ก้อนนี้นะครับแล้วก็หินเนี่ยจะมีสีน้ำตาลนิยมทำเป็นเครื่องประดับนะครับของขลังที่ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าหินประหลาดนี้เป็นหินศักดิ์สิทธิ์หายากของจังหวัดสุโขทัยกรมธรณีนะครับเขาก็บอกว่า
อ่า ก้อนนี้ใช่ไหม ครับ อ๋อ
มีการให้ข้อมูลว่าก้อนหินนี้เนี่ยปรากฏในข่าวเป็นซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับหรือว่าฟอแรมมินิฟอรานะครับที่สามารถมองเห็นโครงร่างขนาดเล็กภายในหินได้ด้วยตาเปล่า
ครับ ครับ
เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่สูญพันธุ์ไปแล้วครับเมื่อสิ้นสุดยุคของเพอร์เมียนนะครับอยู่ที่ประมาณ 252 ล้านปีก่อน
ครับ
จัดอยู่ในอันดับของฟิวซูลินิดานะครับมีชื่อเรียกโดยทั่วไปบอกว่าฟิวซูลินิดนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมีขนาดมากกว่า 2 มิลลิเมตรบางชนิดมีความยาวมากกว่า 5 เซนติเมตรลักษณะรูปร่างก็เป็นทรงรีคล้าย เม็ดข้าวสารนะครับทำให้ถูกเรียกกันว่าข้าวสารหินหรือว่าคดข้าวสารหรือที่ผมเรียกกันนั่นแหละครับเนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ สามอ๋อละ
นะฮะที่เป็นความเชื่อ
คือ คือกิมมิคของข่าวนี้ก็คือว่าคดข้าวสารก้อนนี้ที่อายุกว่าเกือบ 300 ล้านปีเนี่ยจริงๆไม่ใช่ข้าวสาร
ครับ ถูกต้อง ไม่ใช่ข้าวสารฮะ
เป็นสิ่งมีชีวิต
เป็นสัตว์ถูกต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่โอ้โหย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนหลายร้อยล้านปีด้วยนะต้องใช้คำนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ